สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่องเมาส์ทีวีนะครับผมสำหรับอันนี้แจ้งข่าวเกี่ยวกับสำหรับใครที่มีประกันสังคมนะครับผมก็เป็นข่าวดีหรือเปล่านะฮะในเรื่องของเงินเยียวยาเนาะเช็คกันชัดๆนะว่าใครบ้างมีสิทธิ์รับเงินเยียวยาประกันสังคมนะครับ เห็นอันนี้พาดหัวข่าวเขาบอกว่าไทยรัฐเขาบอกว่ารวดเดียว 15,000 บาทเลยนะ ประกันสังคมพร้อมจ่ายเงินชดเชยรายได้ลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับที่ส่งเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือน คนละ 15,000 บาทตามมติครม.อ๋อ ถ้าส่งมานานนี่ก็ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยก็ถ้าไม่ครบ 6 เดือนนี่คืออาจจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะนะครับก็จากกรณีที่นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ว่าที่ประชุมครม.อนุมัติความช่วยเหลือผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่ส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือน ผมนึกว่าได้ทุกคนแปลว่าไม่ครบ 6 เดือน จึงทำให้ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา 5,000 บาทอ๋อนะครับล่าสุดนายสุทธิ สุโกศลนะครับปลัดกระทรวงแรงงานกล่าวว่าสำนักงานประกันสังคมพร้อมดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีที่ให้จ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาในวงเงิน 15,000 บาทให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือนนะครับ ภายหลัง15 เดือนนะภายใน15 เดือนนะครับผมขออภัยครับภายใน 15 เดือนโดย สำนักงานประกันสังคมพร้อมโอนเข้าบัญชีผู้ประกันตนเดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม 2563 รวม 15,000 บาทนะครับจ่าย เพียงครั้งเดียวนะครับหลังจากได้รับเงินจากกระทรวงการคลังซึ่งข้อมูลณวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จำนวนลูกจ้างผู้ประกันตนที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยามีจำนวนทั้งสิ้น 59,776 คนในวงเงิน การจ่ายทั้งสิ้น 896,640,000 บาทนะครับ สำหรับการที่ผู้ประกันตนได้รับเงินเยียวยาตามมติคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้นอกจากเป็นการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยการขาดรายได้เพื่อนำไปใช้จ่ายในการดำรงชีวิตแล้วยังกลับ ไปเป็นเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเนื่องจากมีการจับจ่ายใช้สอยมีการจ้างงานอย่างต่อเนื่องและ นายจ้างสามารถประกอบธุรกิจต่อไปได้ทำให้มีรายได้และจ่ายกลับไปเป็น ภาษีให้กับ ให้กับ รัฐ ต่อไปนะครับใครที่จะได้รับเงินชดเชยบ้างนะครับอันนี้ฟังไว้นะครับว่ามีใครบ้างก็คือประเด็นนี้ก็คือว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ยังส่งเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือนนะครับผมภายใน 15 เดือนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จำนวน 59,776 คนเนื่องจากในกลุ่มนี้ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาโควิด -19 นั่นเองนะครับแล้วก็ รับเงินเท่าไหร่ก็รับเงินเยียวยาเดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายน ไปจนถึงสิงหาคม 63 นะครับรวมเป็นเงิน 15,000 บาทโดยจ่ายครั้งเดียวเพียงครั้งเดียวครับยังไม่มีกำหนดวันจ่ายเงินนะฮะ เช็คสิทธิ์เงินเยียวยาได้ทางไหนบ้าง นะครับผมก็สายด่วนนะครับสำนักงานประกันสังคม 1506 อันนี้โทรไปแล้วจะโดนเจ้าหน้าที่แบบว่า <laughs> ให้ความร่วมมืออะไรหรือเปล่าช่วยเหลือดีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ต้องทำใจไว้นิดนึงนะท่านผู้ชมครับก็ถ้าโทรไปหาเกี่ยวกับหน่วยงานรัฐอะไรเงี้ยนะ <laughs> นะก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะฮะอันนี้ก็ไปดูกันได้นะใน Facebook ของกระทรวงแรงงานนะครับผมมาอัปเดตข่าวให้ท่านผู้ชมสั้นๆนะครับสำหรับใครที่ยังแบบว่า อยู่ในกลุ่มนี้เนาะกลุ่มนี้แบบว่าจ่ายเงินประกันสังคมแต่ยังไม่ถึง 6 เดือนอะไรเนี้ยก็จะมีลุ้นที่จะได้ในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะครับสวัสดีครับ